กลางป่าลึก ที่ชาวบ้านเล่าขานกันมาว่า ผู้ใดที่หลงเข้าไปอาจไม่เคยได้กลับออกมา มีหมอผีป่าผู้หนึ่ง ชื่อขุนคำ เป็นผู้ที่หลงไหลในวิชาอาคมดำ เขาอยากลองของจึงสร้างควายธนู สัตว์อาถรรพ์ที่มีกำลังเหนือธรรมชาติ เพื่อทดลองพลังของตน แต่โชคชะตา กลับพาหลวงปู่ทอง พระธุดงค์ผู้มีบารมีล้ำเลิศเข้ามาในป่านั้น ระหว่างออกธุดงค์กลางป่า ท่านต้องเผชิญหน้ากับควายธนูที่ดุร้าย และหมอผีที่ชั่วร้าย การปะทะระหว่างธรรมะกับอวิชชาจึงเริ่มขึ้น เรื่องราวจะเต็มไปด้วยความลี้ลับ ความตื่นเต้น และเวทมนต์อาคมป่า ที่ทำให้ป่าทั้งผืนสั่นสะท้าน ลมยามเย็นพัดเอ่ยผ่านพงไพร เสียงจักจั่นเรดังระงมเป็นระลอก คล้ายกำลังบอกเล่าเรื่องราวของป่าแก่ที่เงียบงัน และซ่อนเร้นไปด้วยความลี้ลับ ท่ามกลางเส้นทางรกทึบในป่าดงดิบ ผู้เฒ่ารูปร่างผอมสูงในจีวรสีหม่น ก้าวเดินอย่างสงบเรียบง่าย ไม้เท้าธุดงค์ในมือแตะพื้นทีละก้าว เสียงเบาๆคล้ายจังหวะของหัวใจที่มั่นคง นั่นคือ หลวงปู่ทอง พระธุดงค์ผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือด้านเมตตาบารมี ท่านมิได้แสวงหาลาภยศใด หากแต่แสวงหาความสงบแห่งจิตใจ ป่าผืนนี้ ชาวบ้านแถบชายป่ามักเตือนกันนักหนาว่า อย่าเข้าไป พระมีของ มีผี มีหมอผีป่าที่เล่นคุณไสย แต่หลวงปู่ทองกลับย่างก้าวเข้าไปโดยไม่หวั่นไหว ท่านกล่าวเพียงกับศิษย์ที่เคยถามว่า ถ้าใจเราบริสุทธิ์ที่ใดก็เป็นวัดได้ เมื่อพระอาทิตย์ลาลับ เหลือเพียงแสงจันทร์ส่องลอดยอดไม้ หลวงปู่ทองจึงหาที่ราบใกล้ลำธารเล็ก ปักกลดปักกลด ตั้งบาตรและไม้เท้าพิงไว้ ท่านนั่งขัดสมาธิ หลับตาเข้าสมาธิท่ามกลางเสียงสัตว์กลางคืนที่ค่อยๆดังขึ้น แต่แล้ว ในความเงียบสงัดนั้น หลวงปู่ทองกลับรู้สึกได้ถึงเงาที่ไม่ใช่สัตว์ป่า เงานั้นหนักแน่นและเย็นเยียบ เหมือนสายตาที่จับจ้องอยู่ห่างๆ ใบไม้บางต้นไหวทั้งที่ลมนิ่งสงบ นกกลางคืนส่งเสียงแหลมลึก ราวกับหวาดกลัวบางสิ่งที่กำลังเคลื่อนผ่าน หลวงปู่ทองลืมตาขึ้นเล็กน้อย ดวงตาสงบนิ่ง ท่านยกมือประนมเบาๆสวดคาถาเมตตา เสียงสวดแผ่วเบาก้องไปตามสายลม ราวกับมีพลังที่ทำให้ความมืดสงบลงชั่วขณะ แต่ในเงามืดหลังแนวไม้ใหญ่ กลับมีใครบางคนยืนอยู่ ขุนคำ หมอผีป่าผู้บ้าอาคม กำลังจ้องมองหลวงปู่ทองด้วยแววตาเจือความอาฆาต เขากระซิบกับตนเองเบาๆว่า ดีละ พระธุดงค์รูปนี้แหละจะได้ลองของข้า เสียงหัวเราะแห้งแล้งดังลอดออกมาแผ่วเบา ก่อนที่ร่างนั้นจะหายลับไปในความมืด ปล่อยให้หลวงปู่ทองยังคงนั่งสมาธิท่ามกลางรัตติกาลโดยไม่ไหวติ่ง ค่ำคืนหนึ่งในป่าลึก แสงจันทร์เล็ดลอดผ่านหมู่ไม้ลงมากระทบพื้นดินหยาบกร้าน ท่ามกลางซอกเขาเงียบงัน มีเพิงไม้เก่าๆตั้งอยู่เพียงลำพัง รอบเพิงนั้นเต็มไปด้วยกะโหลกสัตว์ กระดูกแห้ง และเส้นผมที่ผูกมัดรวมกันเป็นกำกำแขวนอยู่ตามกิ่งไม้ เสียงสวดมนต์แปลกๆดังแผ่วลอดออกมาจากข้างใน เพียงได้ยินก็ทำให้ขนลุกชัน ในเพิงนั้นเอง มีชายร่างสูงใหญ่ผิวคล้ำดำสลัว ดวงตาลึกโบเหมือนคนอดนอนมานาน ใบหน้ามีรอยสักยันต์แปลกๆ คล้ายเสือผสมควาย เขาคือ ขุนคำ หมอผีป่าผู้ลือเลื่องในความดุร้าย และวิชาอาคมที่ผิดเพี้ยนไปทางมืด ขุนคำกวาดตามองกองกระดูกควายที่กองอยู่กลางพื้น เขาเอามือหยิบกะโหลกควายเฒ่าใบหนึ่งขึ้นมาก่อนหัวเราะในลำคอ วันนี้จะได้ลองของแรงเสียทีฮ่าฮ่าเขานำกะโหลกควายวางลงบนผืนผ้าแดง ที่มีอักขระขีดเขียนไว้ด้วยเลือดสัตว์ จากนั้นก็วางเขาควายซ้ายขวา ประกบเข้ากับกะโหลกเหมือนประกอบร่างช้าๆ มือที่เต็มไปด้วยคราบเขม่าถ่านกดลงบนกระดูก เสียงสวดอาคมขลังดังขึ้น แผ่วต่ำ แต่ดังก้องไปทั้งเพิง ควันดำเริ่มลอยขึ้นจากกะโหลก กลิ่นคาวเลือดแทรกเข้ามาในอากาศ ราวกับเพิ่งเชือดควายสดๆ เขาหยิบขวดน้ำมันมนต์ดำสาดลงบนกะโหลก เสียงฉ่าดังพร้อมกลิ่นเหม็นไม่รุนแรง ตามมาด้วยเปลวไฟสีเขียวลุกวาบขึ้นท่ามกลางความมืด ขุนคำแหงหน้าหัวเราะ สายตาเต็มไปด้วยความบ้า ควายธนู ออกมา จงฟื้นคืนจากกระดูกเก่า เสียงสวดอาคมดังรัวเร็วขึ้นทุกขณะ ดินในเพิงเริ่มสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหวเล็กๆ กะโหลกควายสั่นไหว ร่างโครงกระดูกค่อยๆประกอบขึ้นเป็นรูปร่าง มีขา มีลำตัว เสียงกีบกระทืบพื้นดังตึกตึก ในที่สุด ร่างควายมหึมาที่ประกอบขึ้นจากกระดูก และควันดำก็ปรากฏตัวยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาสองข้างแดงก่ำเหมือนถ่านไฟ มันพ่นลมหายใจออกมาเป็นควันสีดำข้น เสียงคำรามต่ำสถานไปทั้งป่า ขุนคำจ้องมันด้วยสายตาสะใจ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้านี่แหละจะเป็นอาวุธของข้า ใครหน้าไหนก็ไม่รอด โดยเฉพาะพระธุดงค์ที่บังอาจเข้ามาเหยียบป่าแห่งนี้ เขาใช้มีดหมอกรีดเอาเลือดตัวเอง แล้วหยดลงที่หน้าผากควายธนู เลือดซึมซับเข้าไปในกะโหลก เสียงคำรามดังขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ร่างควายธนูกระทืบพื้นจนดินแตก โครงกระดูกกลายเป็นเนื้อหนังสีคล้ำแข็งราวเหล็ก มันยืนสง่าเป็นสัตว์อาถรรพ์สมบูรณ์ ในขณะที่ฟ้าแลบวาบเหนือยอดไม้ ขุนคำก็โหระก้อง ปล่อยให้เสียงคำรามของควายธนูดังก้องสะท้อนในหุบเขามืด เหมือนเป็นการประกาศให้ทั้งป่ารู้ว่า สัตว์อาคมได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว และเบื้องหลังเสียงนั้นที่ห่างออกไปไม่กี่กิโล หลวงปู่ทองผู้สงบนั่งสมาธิใต้กลดริมลำธาร ได้ยินเสียงคำรามสถานฟ้านั้นชัดเจน ดวงตาของท่านลืมขึ้นช้าๆ แววตาสงบนิ่ง ท่านรับรู้ได้ทันทีว่า วิบากกรรมครั้งใหม่กำลังเดินทางมาหา คืนเดือนเพ็ญในป่าลึก แสงจันทร์สาดลงมาส่องผ่านพงไม้หนาทึบเป็นริ้วๆ สลับกับเงาดำที่ขยับไหวราวกับมีชีวิต เสียงลมพัดโครนคล้ายคนคร่ำครวญ บางครั้งแว่วเหมือนเสียงกระซิบของใครที่ไม่มีตัวตน หลวงปู่ทองนั่งสงบอยู่ในกลดริมลำธาร ท่านหลับตาเข้าสมาธิ แม้รอบด้านจะเต็มไปด้วยเสียงสัตว์กลางคืน แต่ใจของท่านนิ่งแน่วดุจหินผา จนแม้แต่ยุงหรือแมลงก็ไม่กล้าแตะต้อง กระนั้น ความสงบก็ถูกทำลายลง เมื่อเสียงตึกตึกตึก ดังขึ้นจากทิศเหนือ เสียงกีบหนักแน่นเหมือนสัตว์ตัวใหญ่กำลังย่ำพื้นเข้ามาเรื่อยๆ เสียงนั้นไม่ใช่ช้าง ไม่ใช่กระทิง หากแต่มีบางอย่างผิดธรรมชาติ มันดังก้องกังวานเหมือนแผ่นดินสถานไปกับทุกย่างก้าว หลวงปู่ทองค่อยๆลืมตามองไปในความมืดไกลๆ แสงจันทร์เผยให้เห็นเงาร่างมหึมาเคลื่อนไหวช้าๆผ่านแนวไม้ เงานั้นมีเขาแหลมโงง ดวงตาแดงกำเรืองรอง ราวกับถ่านไฟที่สุมโชน บรรยากาศรอบตัวเงียบงันลงในทันใด เสียงแมลงเงียบหาย เสียงนกราตรีก็ขาดห้วง เหลือเพียงเสียงกีบสัตว์ที่ดังก้อง และเสียงลมหายใจหอบหนักดังฮึกฮึก เสียงที่เต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราด ควายธนู ของอาถรรพ์จากอาคมดำของหมอผีขุนคำได้เริ่มออกล่าแล้ว มันย่างก้าวผ่านแนวไม้ พงหญ้าราบลงเหมือนถูกแรงกดอันมหาศาล ใบไม้ไหวสถานทั้งที่ลมไม่พัด ดวงตาแดงฉานของมัน มองตรงไปยังกลดของหลวงปู่ทองไม่วางตา ทันใดนั้น มันคำรามเสียงต่ำสะเทือนก้อง กิ่งไม้รอบๆสั่นไหวเหมือนถูกแรงระเบิด คลื่นลมปะทะใบหน้าเย็นเยียบจนสายน้ำในลำธารกระเพื่อมแรง แต่หลวงปู่ทองหาได้สะทกสะท้าน ท่านพนมมือขึ้นเบาๆ เอื้อนเอ่ยคาถาเมตตาด้วยน้ำเสียงสงบ สายลมที่กราดเกรี้ยวจึงค่อยๆแผ่วลง ดวงตาแดงก่ำของควายธนูสะท้อนประกายลังเลชั่วขณะ ทว่ามันกลับสะบัดหัวแรงๆกระทืบกีบ ตึก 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 เสียงดังสถานจนพื้นดินแตกร้าว คล้ายแสดงว่ามันจะไม่ยอมถอย เงานั้นขยับใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ทุกย่างก้าวทำให้บรรยากาศหนาวเหน็บยิ่งขึ้น หลวงปู่ทองมันด้วยแววตาเมตตา เอ่ยเพียงประโยคสั้นๆ สัตว์ทั้งหลาย ล้วนเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย จงอย่าหลงอยู่ในอวิชชาเลย แต่คำกล่าวนั้น ยิ่งทำให้ควายธนูคำรามเสียงดังยิ่งกว่าเดิม มันพุ่งตัวพรวดออกจากเงาไม้ หวังจะกระโจนเข้าใส่กลดของหลวงปู่ทองในพริบตา เสียงกีบกระแทกพื้นสนั่นราวกับฟ้าผ่า ดินและหินกระเด็นกระจาย น้ำในลำธารกระเพื่อมเป็นคลื่นใหญ่ เงาร่างมหึมากำลังตรงเข้ามาเต็มแรง เสียงกีบกระแทกพื้นตึง ตึง ตึง ดังก้องสะเทือนทั้งป่า เงาร่างมหึมาของควายธนูพุ่งทะลุแนวไม้หนาทึบออกมาอย่างบ้าคลั่ง เพียงแวบตาเดียว มันก็ปรากฏตรงหน้ากลดของหลวงปู่ทอง ดวงตาแดงฉานแวววาวเป็นประกายไฟ เขาโม้งยาวเหมือนหอกเหล็ก ขนตามลำตัวแข็งทื่อราวกับหนามเหล็ก เมื่อมันหอบลมหายใจออกมา ก็มีควันดำลอยกระจายเหม็นคาวคลุ้ง เสียงคำรามดังสถานราวกับฟ้าผ่า กิ่งไม้รอบข้างหักสะบั้น ดินทรายกระเด็นปลิวฟุ้งไปทั่ว ควายธนูไม่รอช้า มันพุ่งตรงเข้าใส่กลดของหลวงปู่ทองด้วยแรงมหาศาล แต่ในขณะที่มันใกล้จะถึงเพียงไม่กี่ช่วงตัว หลวงปู่ทองกลับยกไม้เท้าธุดงค์ขึ้น ปักลงพื้นดังปัก ทันใดนั้นเอง คลื่นพลังแผ่วเบาแต่หนักแน่นแผ่กระจายออกไปรอบตัวกลด เสมือนคลื่นน้ำใสที่ซัดสาดไปทั่วบริเวณ ร่างควายธนูถูกแรงนั้นสะท้อนออกไปอย่างแรง ร่างมหึมาพลิกหลบกระแทกกับพื้นดังสนั่น ฝุ่นดินปลิวตลบคลุ้งทั้งหุบเขา มันลุกขึ้นมาอีกครั้ง คำรามก้องด้วยความโกรธเกรี้ยว เสียงดังก้องสะเทือนจนใบไม้ทั้งป่าไหวสถาน มันหันกลับมามองหลวงปู่ทองด้วยดวงตาเพลิงแดงฉาน แววตานั้นเต็มไปด้วยความอาฆาต ควายธนูไม่หยุด มันกระทืบกีบซ้ำลงพื้นตึง ตึง ตึง ก่อนจะพุ่งใส่ซ้ำเป็นครั้งที่สอง คราวนี้แรงยิ่งกว่าเดิมจนต้นไม้ใหญ่ล้มระเนระนาด แต่หลวงปู่ทองยังคงนั่งสงบในกลด ไม่แม้แต่จะขยับตัว เสียงสวดพระคาถาเมตตาดังขึ้นช้าๆลอยไปตามสายลม สัพเพสัตตา เสียงนั้นเหมือนคลื่นแห่งแสงสว่าง ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในความมืดที่ปกคลุมรอบกายควายธนู ทันใดนั้น มันหยุดชะงักกลางทาง ร่างมหึมาสั่นสะท้านเหมือนจิตใจถูกกดทับด้วยพลังที่มองไม่เห็น ดวงตาแดงก่ำสั่นไหวเล็กน้อย ราวกับกำลังถูกบังคับให้หยุด แต่พระอาคมดำที่หมอผีขุนคำลงไว้แน่นหนา ความโกรธก็ยิ่งทวีขึ้น มันคำรามลั่นพุ่งเข้าชนครั้งที่สาม คราวนี้แรงสั่นสะเทือนทำให้ลำธารสาดคลื่นสูง น้ำกระจายราวกับพายุ ทว่าเมื่อร่างหมู่หมานั้นเข้ามาถึงขอบเขตกลด กลับเหมือนชนเข้ากับกำแพงแก้วที่มองไม่เห็น ร่างทั้งร่างถูกสะท้อนกระเด็นออกไปอีกครั้ง กระแทกกับโขดหินเสียงดังสนั่นจนหินแตกกระจาย เลือดสีดำคล้ายยางเหนียวไหลซึมออกจากปากควายธนู กลิ่นคาวคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ มันยิ่งบ้าคลั่งกว่าเดิม ดวงตาแดงฉานเรืองโรจน์ดั่งเพลิงนรก จากนั้นมันค่อยๆก้าวถอยหลัง ตั้งท่าเตรียมพุ่งชนอีกครั้ง ในความมืดไกลออกไปที่ซ่อนตัวอยู่หลังแนวไม้ หมอผีขุนคำยืนหัวเราะสะใจ น้ำเสียงแห้งแหลมก้องในลำคอ ฮ่าฮ่าฮ่า พระเอพระ ข้าจะให้เจ้ารู้ ว่าของของข้าไม่มีใครต้านได้ เขายกมือทำท่าเสกมนต์ทับลงไปในร่างควายธนูอีกชุดหนึ่ง พลังมืดสีดำไหลวนห่อหุ้มร่างสัตว์อาถรรพ์ทำให้มันดุร้ายยิ่งกว่าเก่า ควายธนูเงยหัวคำราม เสียงสะท้อนลั่นไปทั้งหุบเขา ก่อนจะก้าวเท้าอย่างบ้าคลั่ง เตรียมพุ่งเข้าชนหลวงปู่ทองเป็นครั้งที่สี่ ครั้งนี้แรงที่สุดเท่าที่มันเคยทำ เสียงกีบควายธนูกระแทกพื้นตึง ตึง ตึง ราวกับฟ้าร้องสะเทือนทั่วหุบเขา มันพุ่งตรงเข้าหากลดของหลวงปู่ทองเป็นครั้งที่สี่ ร่างมหึมาโถมเข้าเหมือนหินผายกมาทั้งลูก แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงพลังของมันเอง หากยังถูกหนุนด้วยมนต์ดำของขุนคำหมอผีป่าผู้โหดเหี้ยม ไฟสีดำพลุ่งพล่านห่อหุ้มร่างควายธนู มันคำรามเสียงดังสถานราวกับปีศาจที่หลุดจากขุมนรก กิ่งไม้รอบด้านหักโค่น ดินทรายปลิวว่อน ลำธารที่ไหลเอ่ยพลันเดือดพล่านเหมือนมีไฟลุกจากใต้ดิน หลวงปู่ทองนั่งนิ่งไม่ไหวติ่ง แววตาสงบนิ่งดุจแสงจันทร์กลางคืน ท่านเอื้อนเสียงสวดพระคาถาเมตตา สัพเพสัตตา อเวราโนนตุ เสียงนั้นไม่ดังมาก หากแต่ก้องสะท้อนกังวานไปทั่วป่า คล้ายคลื่นแสงสว่างที่ซับซ้อนกับความมืด ควายธนูที่กำลังพุ่งเข้ามา เกิดอาการชะงักไปเพียงเสี้ยววินาที ดวงตาแดงก่ำสั่นไหว ร่างกายที่เคลื่อนด้วยความโกรธพลันเหมือนถูกดึงรั้งไว้ด้วยพลังบางอย่าง แต่เพราะมนต์ดำที่ขุนคำลงไว้หนักหน่วง มันจึงคำรามลั่น ฝืนพลังนั้นพุ่งเข้าชนอีกครั้ง ตูม เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ร่างควายธนูชนเข้ากับกำแพงพลังที่หลวงปู่ทองสร้างขึ้นจากธรรมะอีกหน ร่างมหึมาสะท้อนกระเด็นออกไปเหมือนถูกเหล็กกล้าฟาดกลับ แต่ครั้งนี้แรงปะทะหนักจนแม้แต่หลวงปู่ทองยังต้องยกไม้เท้าขึ้นยันไว้ พื้นดินรอบตัวท่านแตกกระจายเป็นร่องลึก หมอผีขุนคำที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังหัวเราะเสียงดังสะใจ ฮ่าฮ่าฮ่า พระเอ๋ย เจ้าจะเมตตาไปใหญ่ ของข้านี่มันเกิดมาเพื่อฆ่าเจ้า เขารีบหยิบมีดหมอขึ้นกรีดเลือดที่แขนตัวเอง แล้วหยดลงบนรูปยันในมือ ก่อนตะโกนปล่อยมนต์ดำซ้ำใส่ควายธนูอีกชั้นหนึ่ง เสียงสวดอาคมมืดดังรัวราวกับฟ้าร้องผสมสายลมบ้าคลั่ง ทันใดนั้น ดวงตาของควายธนูเรืองแสงแรงขึ้น ร่างกายมันขยายใหญ่กว่าเดิม ราวกับภูเขาเคลื่อนไหวได้ ความดุร้ายแผ่กระจายไปทั้งป่า จนต้นไม้รอบๆแตกหักเสียงดังสนั่น หลวงปู่ทองหายใจเข้าลึกๆ ก่อนเปล่งเสียงสวดอิงติปิโสภควาก้องกังวาน คลื่นเสียงนั้นไม่ใช่แค่คำสวดธรรมดา แต่เป็นพลังแห่งศรัทธาที่รวมจากใจบริสุทธิ์ แสงสว่างนวลขาวค่อยๆโอบล้อมกลด และแผ่ซ่านออกไปรอบกายท่าน แสงนั้นกระทบกับพลังมืดที่หมอผีเสกไว้ เกิดเป็นประกายเสียงแตกเปรๆเหมือนสายฟ้าปะทะกันกลางฟากฟ้า ควายธนูคำรามลั่นดิ้นทุรนทุรายด้วยแรงต้าน พลังมืดกับพลังธรรมปะทะกันตรงกลาง จนเกิดคลื่นสะท้อนพัดป่าโอนเอ็น ขุนคำกัดฟันแน่น เลือดที่กรีดไหลไม่หยุด แต่เขายังฝืนสวดมนต์ดำต่อ ดวงตาเต็มไปด้วยความคลั่ง ไม่มีทาง พระอย่างแกไม่มีวันสู้ข้าได้ เสียงหัวเราะของหมอผีดังแข่งกับเสียงสวดของหลวงปู่ทอง หนึ่งคือความมืดอันบ้าคลั่ง อีกหนึ่งคือความสว่างแห่งเมตตา ทั้งสองพลังพุ่งชนกันกลางหุบเขา จนป่าไม้ทั้งผืนสั่นสะท้านราวกับฟ้าถล่มดินทลาย เสียงปะทะระหว่างมนต์ดำกับธรรมะยังคงดังก้องไปทั่วหุบเขา ดังฟ้าผ่าที่ไม่สิ้นสุด แรงสะท้อนทำให้ต้นไม้ใหญ่หักโค่นทีละต้น หินผาแตกร้าว น้ำในลำธารปั่นป่วนเป็นคลื่นราวพายุ แล้วทันใดนั้น ฟ้าก็ครืนคำราม เมฆดำทะมึนลอยปกคลุมจนจันทร์ดับมืด แสงสายฟ้าแลบแปบป่า ก่อนฝนหาใหญ่จะสาดกระหน่ำลงมาราวกับฟ้าร้องไห้ น้ำฝนไหลนองทั่วพื้นป่า เสียงซ่าซ่าดังกลบทุกสิ่ง แต่ยังไม่อาจดับเสียงคำรามของควายธนูที่บ้าคลั่ง มันพุ่งเข้าหากรถของหลวงปู่ทองอีกครั้ง ครั้งนี้แรงยิ่งกว่าเดิม น้ำฝนที่สาดกระเซ็นกลับเดือดพล่านเมื่อกระทบตัวมัน กลายเป็นไอสีดำลอยคลุ้มไปทั่ว กลิ่นคาวคละคลุ้งจนชวนอาเจียน หลวงปู่ทองใช้ไม้เท้าธุดงค์ปักลงพื้น เกิดแสงสว่างส่องวาบขึ้นกลางสายฝน แสงนั้นแผ่ขยายออกเป็นวงกลม ละลายความมืดรอบๆไปชั่วขณะ แต่พลังมืดจากขุนคำก็ไม่ยอมแพ้ เขายืนเปลือยท่อนบนกลางสายฝน เลือดแดงไหลตามแขนขา เสียงหัวเราะบ้าคลั่งดังแข่งกับเสียงฟ้าร้อง ฮ่าฮ่าฮ่า ฝนตกนี่แหละยิ่งดีของข้าจะยิ่งแรงขึ้น เขายกมือขึ้นเสกมนต์ดำ ท้องฟ้าที่มืดอยู่แล้วพลันมืดมิดยิ่งกว่าเดิม ฟ้าแลบพาลงใส่เขาควายธนูโดยตรง แต่แทนที่จะทำลาย มันกลับเป็นกลายเป็นพลังเสริม ควายธนูคำรามลั่น ดวงตาแดงฉานสว่างขึ้นอีก ระลอกพลังมืดแผ่กระจายจนพื้นดิน กลายเป็นโคลนสีดำหนืด มันย่ำกีบจนโคลนแตกกระจาย แล้วพุ่งทะยานเข้าหาหลวงปู่ทองเต็มแรง ตูม แรงกระแทกครั้งนี้ทำให้กลดที่กางไว้กระเด็นหายไปกับสายฝน แต่หลวงปู่ทองยังคงนั่งขัดสมาธิกลางลานโคลน ดวงตาหลับพริม ริมฝีปากสวดคาถาไม่ขาดเสียง อิติปิโสภควาอรหังสัมมา เสียงสวดนั้นแทรกทะลุเสียงพายุฝนและเสียงคำรามของควายธนู คล้ายระฆังดังสะท้อนอยู่กลางใจผู้ฟัง ควายธนูชะงักไปชั่วขณะ ร่างมหึมาสั่นไหว เสียงหายใจแรงๆแปรเปลี่ยนเป็นครางต่ำคล้ายเจ็บปวด แต่พระมนต์ดำที่กุมจิตยังแน่นหนา มันจึงคำรามลั่นฝืนพลังธรรมะพุ่งชนซ้ำไม่หยุด หลวงปู่ทองยกไม้เท้าในมือชี้ขึ้นฟ้า สายฟ้าที่แลบวาบกลางท้องฟ้า พุ่งลงมากระทบปลายไม้เท้าอย่างน่าอัศจรรย์ กลายเป็นแสงสีขาวเจิดจ้า พุ่งลงกระแทกกลางลานโคลน แรงสะท้อนครั้งนี้ทำให้ควายธนูถอยหลังไปหลายก้าว ร่างมันเต็มไปด้วยบาดแผล ควันดำลอยฟุ้งออกจากบาดแผลนั้นอย่างรุนแรง หมอผีขุนคำที่มองอยู่เริ่มกัดฟันแน่น ดวงตาเบิกโพลงด้วยความโกรธเขาสบถลั่น ไม่จริง พระรูปเดียวจะต้านของข้าได้ยังไง เขารีบกรีดเลือดเพิ่มเสกมนต์ทับลงไปอีกหลายชั้น ร่างเขาสั่นไหวเพราะเสียเลือดมาก แต่ความบ้าคลั่งในแววตายังไม่ลดลง ควายธนูคำรามก้อง สายฝนโปรยปรายไม่อาจดับความบ้าคลั่งในตัวมัน มันย่ำกีบกระแทกพื้นจนดินสั่นสะท้าน ลมกรรโชกพัดกระหน่ำจนต้นไม้ล้มระเนระนาด การปะทะกลางสายฝนครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงพลังระหว่างสัตว์อาถรรพ์กับพระธุดงค์ หากแต่เป็นการต่อสู้ของสองพลัง ธรรมะกับอวิชชา ที่สั่นสะเทือนไปทั่วผืนป่า และแล้ว ควายธนูเงยหัวขึ้นคำรามเสียงดังสุดชีวิต ก่อนพุ่งทะยานอีกครั้งราวกับจะใช้พลังเฮือกสุดท้าย ตัดสินชะตาในค่ำคืนฝนตกนี้ เสียงพายุยังคงคำราม ฝนเทกระหน่ำไม่หยุด ฟ้าผ่าแปบปาบสลับกับเสียงคำรามของควายธนู ที่กำลังพุ่งเข้าใส่หลวงปู่ทองสุดแรง แต่คราวนี้ เมื่อมันกระแทกเข้าใกล้รัศมีของแสงธรรมะ ร่างมันกลับสะดุ้งเฮือก มันหยุดชะงักกลางอากาศเหมือนถูกมัดไว้ด้วยเชือกที่มองไม่เห็น ดวงตาที่เคยแดงฉานเริ่มแปรเปลี่ยน สีแดงกลับกลายเป็นหม่นมัว คล้ายถูกแรงบางอย่างรั้งดวงจิตให้ตื่นจากความคลั่ง หลวงปู่ทองเปล่งเสียงสวดคาถาดังขึ้น เมตตัญจะศพพโลกัสมิง เสียงนั้นดังก้องกังวาน คลื่นแสงนวลสว่างพลันห่อหุ้มร่างควายธนู มันเริ่มสะบัดหัวดิ้นรน เสียงคำรามแปรเปลี่ยนเป็นเสียงโหยหวนปนทรมาน ขุนคำที่ยืนเสกมนต์อยู่เบื้องหลัง ตาเบิกโพลงด้วยความตกใจ ไม่นะ ของข้า เจ้าอย่าหักหลังข้า เขารีบเสกมนต์ดำย้ำใส่ยันในมือ เลือดที่กรีดใหม่ไหลประเต็มร่าง เสียงสวดมนต์ดำดังแข็ง แต่แล้วกลับเกิดสิ่งไม่คาดคิด ยันที่เต็มไปด้วยเลือดในมือเขากลับลุกไหม้เอง ราวกับไฟนรกเผาผลาญจากข้างใน ขุนคำสะดุ้ง เงยหน้ามองควายธนูอีกครั้ง ใบหน้าเขากลับซีดเผือดในทันที เพราะควายธนูไม่ได้จ้องหลวงปู่ทองอีกแล้ว แต่กลับหันดวงตาที่สั่นไหว มองตรงไปยังเขาเจ้าของผู้สร้าง มันคำรามเสียงต่ำ เหมือนเรียกชื่อคนรู้จัก ความโกรธและความเจ็บปวดสะสม กลับมุ่งไปที่ต้นตอของการบังคับ มันกระทืบกีบใส่พื้นโคลนดังตึง ตึง ตึง ก่อนหันหน้าพุ่งตรงเข้าหาขุนคำ ไม่นะ หยุด ข้าเป็นเจ้าของเจ้า ขุนคำร้องลั่นแต่ไม่อาจหยุดมันได้ มนต์ดำที่เคยควบคุมได้แน่นหนา ตอนนี้กลับย้อนคืนกลายเป็นบ่วงรัดตัวเขาเอง ควายธนูทะยานฝ่าพายุเข้าใส่หมอผี มันกระแทกเข้ากับยันและพิธีกรรมที่เขากางไว้ พลังมืดแตกกระจายเป็นเสียงเสียงราวกับแก้วแตก เสียงดังสถานไปทั่วป่า ขุนคำถูกแรงสะท้อนอัดกระเด็นล้มกลิ้งเลือดสาดออกเต็มปาก เขาพยายามยันตัวลุกขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความกลัว ทำไมของข้าถึงหันกลับมา หลวงปู่ทองนั่งนิ่งมองภาพนั้นด้วยแววตาสงสาร ท่านเอ่ยเพียงเบาๆว่า ของที่เกิดจากบาป ย่อมย้อนมาหาผู้ก่อเสมอ ควายธนูที่บ้าคลั่งกระทืบกีบเสียงก้อง ก่อนพุ่งเข้าหาขุนคำอีกครั้ง คราวนี้ด้วยแรงแค้นที่ทบเท่าทวีคูณ ขุนคำกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงนั้นถูกกลืนหายไปกับเสียงพายุ และคำรามอาฆาตของสัตว์อาคมที่เขาเองเป็นคนสร้างขึ้นมา เสียงพายุยังคงโหมกระหน่ำ ฟ้าผ่าลั่นสนั่นไปทั่วผืนป่า แต่สิ่งที่ดังกว่าคือเสียงคำรามอาฆาตของควายธนู ที่พุ่งเข้าใส่ขุนคำผู้สร้าง หมอผีเฒ่าหน้าซีดเผือดเลือดกบปาก เขากรีดร้องจนสุดเสียง หยุด ข้าเป็นเจ้าของเจ้า เจ้าจะทำร้ายข้าไม่ได้ แต่เสียงนั้นไร้ความหมาย เพราะควายธนูไม่ได้เกิดจากความศรัทธา หากเกิดจากความโลภ ความโกรธ และความอาฆาต ผลลัพธ์จึงย้อนกลับหาผู้ก่อ ตูม ร่างมหึมาของควายธนูชนกระแทกเข้ากับขุนคำอย่างแรง เลือดสาดกระเซ็นกลางสายฝน ร่างหมอผีกระเด็นถลายไปตามพื้นโคลน ก่อนนอนแน่นิ่งด้วยดวงตาเบิกกว้าง เต็มไปด้วยความตกตะลึง และความกลัวที่ตรึงค้างเป็นครั้งสุดท้าย ควายธนูยืนหอบหายใจ ร่างมันเต็มไปด้วยแผลจากแรงธรรมะของหลวงปู่ทอง ไอสีดำพวยพุ่งพุ่งออกจากบาดแผล คล้ายไฟนรกกำลังเผาผลาญจากภายใน มันคำรามโหยหวน เสียงนั้นไม่ใช่ความดุร้ายอีกต่อไป แต่เป็นเสียงทุกข์ทรมาน เหมือนวิญญาณที่ถูกกักขังมานาน หลวงปู่ทองหลับตา พนมมือแล้วสวดคาถาแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสุขีโนนตุ แสงนวลขาวแผ่กระจายออกไปกลางสายฝน ห่อหุ้มร่างควายธนูที่บ้าคลั่ง ร่างยักษ์เริ่มอ่อนแรง กีบที่เคยกระแทกพื้นจนสถานโลกกลับค่อยๆทรุดลง สายตาของมันที่เคยแดงฉานเปลี่ยนเป็นหม่นเศร้า น้ำตาสีดำเอ่อออกจากดวงตาคู่นั้น ก่อนร่างทั้งร่างจะสลายกลายเป็นเถ้าควันดำ ลอยหายไปกับสายลมและฝนที่ยังโปรยปราย ในห้วงวินาทีสุดท้าย เสียงโหยหวนกลายเป็นเสียงสงบ คล้ายวิญญาณที่ถูกปลดปล่อย หลวงปู่ทองลืมตาขึ้น มองไปยังซากของขุนคำที่นอนแน่นิ่ง ท่านพึมพำเบาๆว่า กรรมใครกรรมมัน พระพุทธองค์ทรงสอนไว้แล้ว พายุที่โหมมาตลอดค่ำคืนค่อยๆเบาลง สายฝนเริ่มซา ฟ้ารุ่งอรุณเผยแสงแรกแห่งวันใหม่ ลำแสงอุ่นสาดลงป่าที่เพิ่งผ่านความปั่นป่วน หลวงปู่ทองลุกขึ้นยืน เก็บกลด เก็บไม้เท้า แล้วก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางธุดงค์ ราวกับเหตุการณ์เมื่อครู่เป็นเพียงลมฝนที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ทิ้งไว้เพียงซากแห่งกรรม และคำสอนที่สั่นสะเทือนใจผู้คน ธรรมะย่อมสยบอาถรรพ์เสมอ ผู้ใดคิดลองของด้วยความโลภ ผลสุดท้ายย่อมไม่พ้นต้องลองของกับตนเอง